หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดองของสาวลาวบ่าวไทยลำโค้งหรือสิมาควงใจ กันใส่ได้ละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจ สองเฮา
เพลงเดียวเหรอ เพลงเดียวเหรอ เอาสองเพลงบ่ เอาคือเพลงเดียวอ่ะ เอา ฮะ เอาอีกเพลงหนึ่งมาได้จะได้หรอได้ไปหา โอ้มาก นู่น นู่นนู่นลงทานนะคะ เอฟ ซี นู่น เยอะแยะเลย นู่น ของสิได้ยัง กามาติละยายถ่ายเอ้า ก็บอกว่ายายถ่ายไห้แลนอยู่ อ๋อไอ้หมอนั่นไม่ได้ถ่าย ยื่นมาเนี่ยจะได้ตรงกลาง
ท่าไหนท่าไหนคะ ท่าไหนบอกเลยเด้อ ทำบ่อยยิ้มกับว่าหนึ่งสองสามบาทหนึ่งสองสาม
อืม
ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยนี่ถ้าเจะของบ่
โอ้ยเจ้าของเบื่อแล้ว เจ้าของยังในกล่องเต็มอยู่เธอไปเบิ่งโลด
ใจเอ้ยรัดผู้เดียวก็ว่าถอดจะมาเบา
ซุ้มสวยมาก จบเพลงจบแล้ววอดนอดนตรีเขาก็ได้
ไปบ้านน้องไผ่ถ่ายรูปให้เราเนี่ย นะ
เอายัง เอาฝ่าไปเข้าไป เอาผู้ใดที่เขาก็เข้าไป ไล่สดน้ำคลิปน้ำเอาเขาไปโลด สวยสวยสวย สวยแล้ว เดบเอ็ดโปกไห่งามงาม ตื่นเต้นหลายหน่อยเอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันใดอ่ะ หนึ่งสอง
อยากหัวมันจะงามมาส่องมองกล้องพี่
งามหมดทุกคนบ่แม่นบ่พี่
มาดูกล้องนี้นะแล้วก็เข้าไปดูในช่องสมรชาแนลด้วยนะ
เอ อ
อันนี้ไลฟ์สด
ก็งามทุกคนแล้วกล้องเขาสวยอยู่
กล้องอันนี้อันนี้คลิปอันนี้ไลฟ์สด
เขาท่าเขาท่า
อยากเห็นตัวเองสวยหรือไม่สวยก็เข้าไปดูคลิปช่องสมรชาแนลเด้องาม ใครถ่ายลูกก็ปากข่าวไป เอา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 เข้าไปงามๆเอานี่แหละ
เอาถาดเดียวเนี่ย เอาไปออกไปป่ะมาทาเดียวเนี่ย ถ่ายกระเป๋า
บ่มืดบ่มืด
มาถ่ายดูไหมเนี่ย
บ่เข้าไปโลด
โทรศัพท์หนูไปเดียวมา
ก็บอกว่า งามบ่งามก็เข้าไปเบิ่งช่องสมรชาแนลสิฮู้ว่าเจ้าของงามหรือขี้ฮ้าย ก็จะฮู้ว่าเจ้าของงามบ่งามมาเบิ่งกล้องยายล่ะก็
อุ้ยสวย
เข้าไปเบิ่งในช่องยายเด้อสมรชาแนลกดเข้าไปเบิ่งโลดอันนี้ถ่ายคลิปอันนี้ไลฟ์สด เอาเข้าไป
ตอนนี้ได้ถ่ายให้น้ำ
เอาเอาเอาแยกกันถ่ายล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่ะเร็วๆเข้าไปเร็วๆ
รอรอคิว
โตกับยาบ้างดูตี
ไอ้ตาปิ้วโกระว่างพาส่งนางรำดีหรอ กูเลยสั่งนี่ อุตส่าห์มายืนข้างหายังอยู่นี่ผู้เดียว
โอ้ โอ้โอ้ได้ลูกศิษย์มาแต่ไสลูก
เขาแจกเขาแจก
โอ้ยแอบเบิ่งผู้สาวสองสาวนี่แน่มึง โอ้ยเนาะ
ขาจังสี่ก็พอแล้ว ไอชั่น
มีอ่านแอคชั่นน้ำปานมาถ่ายหนังกันเลยเนาะสู
ไปลูกหมูแหม่ไปลูกหมูไปลูกหมูกินน้ำกู้กันได้ตัว
โอ้ถ่ายรูปหมูบ่ <laughs>
ลุงปิ้วไปโยนน่ะ
ถ่ายรูปหมูนะไม่ใช่ถ่ายรูปหมู <laughs> ศัพท์ใหม่เพิ่งรู้นะเนี่ย
ไปถ่ายลูกไปถ่ายลูก ไปเลยแล้ว
อ้าวไผอยากเห็นไผกับเขาไปเบิ่งช่องยายเด้อ อยากเห็นเจ้าของกับเขาไปเบิ่งเอา
เออเอาไปหยังเอออย่าเข้าหัวเอาคนหน่อยนั่งเอาคนหน่อยนั่งล่าง แนบกล้องแนบกล้องแนบกล้อง
อืม
เฮ้ยแนบกล้องได้ลูกแนบ
โอ้ยพอถูสู้นิ้วซ้ำเนาะ แม่ลูกดก
เป็นงานเว้ย
แม่ลูกดกบอก
น้ำยัง มา หมดยัง
ไปกลับบ้านบัดที่นี่สิย่างเมื่อจังไดเนาะบัดนี้สิเมื่อจังไดล่ะเฮ้ย
ไป
ย่างเมื่อบ่หมูเฮาก็
ป้ามานั่ง มีรถมารับป่ะ
บ่เอาเอาเอารถย่างมาหับ ให้เมื่อน้ำแน่ย่ายย่างเมื่อใกล้ได้นี่
หนาบ่นี่สวยงามเลย
คอยก็สิย่างเอาแล้ว ย่างเอาที่
ถ่ายให้กันในตัว
ตอนนี้กำลังวุ่นวายถ่ายรูปอยู่พี่น้องเลย
ถ่ายรูปให้ตัวตึงป้าไปทั้งคุณ
โอ้ตัวตึงใช่ไหมตัวเก่งใช่ไหมตัวตึงเนี่ยนะ
นี่ฉากอยู่พี่ฉากมันอยู่พุ่น
แล้วแล้วเขาก็เมื่อไผเมื่อมั่นบ่นี่ อืมโอ้ย มาเบิ่งเด้อนี่
มามาเร็ว
มาเบิ่งอ่ะนี่มาเบิ่งพี่อ่ะ
อันนั้นนั่นคือหน้าต่าง
เนี่ยแล้วก็เขาไปเบิ่งจากของนี่
อันนั้นนั่นคือหน้าต่าง
กดเข้าไปเบิ่งเด้อช่องสมรชาแนล
เออสวยสวยทุกคนค่ะ เพราะว่ากล้องสวย
ใช่นั่นแหละก็เข้าไปดูเอา
นางแมว
เอาความวุ่นวายเบื้องหลังเอาเร็วๆ เอาเข้าไปเบิ่งเอาเองเด้อ แชะอืม แชะ ถ้าหากินเอาเอาเข้าไป ไปเบิ่งเด้อ อยากเห็นจากของเดี๋ยวเสียวขึ้นหน้าปกให้
เอาท่าผู้เฒ่าเนาะ
สิได้หาง่ายๆเด้อสิบอกว่า
เอาท่าแบบ
คลิปบ้านหนองไผ่
เดี๋ยวสมมติว่านับหนึ่งสองสามแช่ยังสิเด้อ แช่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 เองมันบอก
เสียวขึ้นนะโป๊กให้น้ำโตสิได้หาง่าย
สอนง่ายมาก
โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ